TGAT Part Cloze Test นะคะ ที่จะวัด grammar เป็นหลัก เพราะฉะนั้นเรามาทำกันโดยไม่ต้องเน้นแปลนะลูกนะอ่ะมาดูกัน อันดับแรกถ้าน้องเห็นแบบเนี้ย ถ้าเรียงกันหลายๆคำเลยล่ะ เรียงกันอย่างเงี้ย อย่ามองเป็นแนวนอนจำไว้เลยว่าต้องมองเป็นแนวแนวตั้งค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเรามองเป็นแนวตั้งทีละแถวทีละแถวอะถ้าเราเจอผิดหนึ่งจุดคือผิดทั้งทั้งแถวจำไว้นะลูกอย่ามองเป็นแนวนอนเด็ดขาดไม่งั้นเสียเวลาตาลายโอเคไหมทีนี้เริ่มจากยังไง เริ่มก่อนว่าเฮ้ยสิ่งที่มันให้มาเหมือนกัน เออ ถ้าน้องจับจุดไม่ถูกพี่หนูจะเรียนยังไงวะเริ่มสิ่งที่มันให้เหมือนกันคือ marketing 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 และ marketing คือถูกไหมลูก marketing คืออะไร การตลาดถูกไหมการตลาดแบบใด เออ ทีนี้ตั้งตั้งตั้งไว้เลยว่า อ๋อ นั่นก็ขึ้นไปเช็คข้างบน marketing การตลาดเป็นคำคำนาม ถูกไหม แล้วมันให้อะไรมาหมดเลย เนี่ยน้อง activity ก็คำคำนาม ถูกปะ drink เครื่องดื่มก็เป็นคำคำนาม แล้วน้องจำหลักการง่ายๆเลยว่าอะไร หน้า and หลัง and หน้า or หลัง or หน้าคอมมาหลังคอมมาต้องใช้คำชนิดเดียว ชนิดเดียวกัน เช่นหน้าเป็นนามหลังเป็นนาม หน้าเป็น adjective หลังเป็น adjective ถูกไหม ทีนี้น้องตั้งหลักได้แล้วการตลาดเป็นคำนาม น้องค่อยขยับลูก ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กัน ค่อยๆขยับไปข้างหน้าทีละตัว ทีละตัว เออ ดูเป็นแนว แนวตั้งก่อน ทีนี้เรารู้แล้ว marketing การตลาดเป็นคำนาม ถ้าจะมามีอะไรอยู่ข้างหน้าคำนาม ขยายหน้านามต้องเป็นคำอะไรลูก ขยายหน้านามต้องเป็น adject adjective ไงคะ เออ แล้วถ้าน้องจำ suffix ได้น้องก็เอาจะเอาตัวรอดได้ ถึงแม้ว่าน้องจะแปลไม่ออกก็ตาม น้องบอกพี่ แล้วมันมีอะไรตอนเนี้ยมี responsibility responsible responsibility responsible น้องโฟกัสแค่นี้ก่อน ยังไม่ต้องมองตัวหน้า น้องดูนะตัวนี้ ity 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 น้องจำไว้เลยลงท้ายด้วย ty ity เป็นคำคำนาม แต่เราต้องการอะไร เมื่อกี้เราบอกว่าเราต้องการ adjective ไปขยายหน้าคำนามว่าการตลาดแบบใดถูกไหม เพราะฉะนั้นตัดข้ออะไรออกแน่นอนเลย ตัด หนึ่ง ตัด สาม แน่นอนถูกปะคำนามขยาย ขยายนามไม่ได้ เออ ถูกไหมทีนี้มันก็จะเหลืออะไร responsible ไงลูก เป็น adject เป็น adjective ถูกปะ able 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 เป็น adjective responsible แปลว่ามีความรับผิดชอบ คือการตลาดที่มีความรับผิดชอบ รับผิดชอบแบบไหนก็ไปเหลือคำอะไรลูก คำหน้าสุดคือ more กับ any ถูกไหม more คือใช้ขั้นขั้นกว่า ถูกไหมสามารถอยู่หน้า adjective ได้ แปลว่า การตลาดที่มีความรับผิดชอบมากกว่านี้หรือมากกว่าเดิม เออ ฟังดูมันก็ make sense ถูกไหม ส่วนข้อ สี่ any คืออะไร any คืออะไรก็ได้ น้อง เวลาเราบอก any คืออะไรก็ได้ anyone ใครก็ได้ anything สิ่งไหนก็ได้ ถ้าน้องบอกการตลาดมีความรับผิดชอบอะไรก็ได้ การตลาดแบบไหนก็ได้ อะไรก็ได้ เอาอันนี้มันจะมันจะมีความรับผิดชอบไหมเนี่ย เออ อะไรก็ได้เอาการตลาดไหนก็ได้ เอาฟังดูแล้วเป็นไง เฮ้ย ถ้าเราบอกว่าอะไร เราต้องการโปรโมชั่น เราต้องการโปรโมทถูกไหมกิจกรรมต่างๆ ถูกไหม low sugar เนี่ย น้ำตาลน้อยกว่าน้ำน้ำตาลต่ำกว่าเดิม น้องก็ต้องบอกอะไร บอกว่าเป็นเราก็ต้องโปรโมทผ่านการตลาดที่มีความรับผิดชอบมากกว่าเดิมสิลูกถูกไหมทำให้ดีกว่าเดิมมากกว่าเดิมไม่ใช่ ไม่ใช่อันไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นตอบข้อเลยเลยลูก ตอบข้อข้อสองค่ะ จบเลยเห็นไหมไม่เน้นแปล